เริ่มต้นขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในตลาด พร้อมเทคนิคเพิ่ม SEO ให้ขายดี การขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยแต่สามารถทำกำไรได้ดี หากมีทำเลที่เหมาะสม และกลยุทธ์การตลาดที่ดี โดยเฉพาะการใช้ SEO Search Engine Optimization เพื่อเพิ่มการมองเห็นทางออนไลน์ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเริ่มต้นขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในตลาด และวิธีใช้ SEO ให้ธุรกิจของคุณติดอันดับการค้นหา 1. การเริ่มต้นขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในตลาด เลือกทำเลขายที่เหมาะสม ตลาดเช้าเย็น ใกล้แหล่งชุมชน หรือโรงเรียน หน้าออฟฟิศ หรือบริเวณที่คนพลุกพล่าน ขายผ่านเดลิเวอรี่ เช่น ครับ ไลน์แมน ราบินฮูด อุปกรณ์ และวัตถุดิบที่ต้องเตรียม เตาย่างหมูปิ้ง เตาถ่าน หรือเตาไฟฟ้า โต๊ะ หรือซุ้มขาย หมูหมักสูตรพิเศษ และข้าวเหนียวนุ่มๆกล่องบรรจุภัณฑ์สำหรับซื้อกลับบ้าน ถุงกระดาษ หรือถุงพลาสติกสำหรับใส่สินค้า ต้นทุน และกำไร ต้นทุนหมูปิ้งไม้ละ 58 บาท ขาย 10 ถึง 12 บาท ข้าวเหนียวห่อละ 57 บาท ขาย 10 บาท หากขายได้วันละ 200 ไม้ กำไรอาจสูงถึง 1,000-2,000 บาทต่อวัน 2 เทคนิคการตลาดออนไลน์ และการเพิ่ม SEO สร้างเพจ Facebook และโพสต์อย่างต่อเนื่อง ใช้ชื่อเพจที่สื่อถึงสินค้า เช่นหมูปิ้งหอมกรุ่น ตลาดนัด ชื่อพื้นที่ โพสต์รูปหมูปิ้งร้อนๆพร้อมคำบรรยายดึงดูด เช่นหมูปิ้งหอมฉุย ข้าวเหนียวนุ่มๆพร้อมเสิร์ฟโปรโมทร้านด้วยโปรโมชั่น เช่นซื้อ 10 ไม้ แถมข้าวเหนียวฟรีใช้ SEO ในโพสต์และบทความ ใส่ คีย์เวิร์ดหลัก เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูปิ้งตลาดนัด หมูปิ้งอร่อยเขียนบล็อกสั้นๆ เช่นสูตรหมูปิ้งหมักให้นุ่ม หอม อร่อย และโพสต์บนเว็บไซต์ หรือเพจร้าน เพิ่ม sharp แฮชแท็ก เช่น sharp หมูปิ้ง sharp ข้าวเหนียวหมูปิ้ง sharp หมูปิ้งตลาดนัด ลงขายผ่าน Google My Business และแอป Delivery สมัคร Google My Business ให้ร้านค้าติดบน Google Map เพิ่มเมนูลงใน ครับ Line Man Robinhood เพื่อเพิ่มยอดขายออนไลน์ ทำวิดีโอสั้นๆบน TikTok และ YouTube Shorts ถ่ายวิดีโอ ขั้นตอนหมักหมูให้นุ่ม หรือหมูปิ้งช้ำๆบนเตา ใส่เพลง และเอฟเฟกต์ดึงดูดคนดู ใช้แคปชั่นแนวไวรัล เช่นหมูปิ้งไม้ละ 10 บาท คุ้มแค่ไหน 3. เคล็ดลับเพิ่มยอดขาย และสร้างลูกค้าประจำ ให้ลูกค้าลองชิม หมูปิ้งฟรี1ไม้เมื่อซื้อครบ 50 บาท ทำระบบสะสมแต้ม เช่น ซื้อครบ 100 บาท ได้แถม1ไม้ อัปเดตเมนูใหม่ๆ เช่น หมูปิ้งพริกไทยดำ หมูปิ้งซอสญี่ปุ่น บริการจัดส่งถึงบ้าน สำหรับลูกค้าที่สั่งจำนวนมาก สรุป การขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไม่ใช่แค่ตั้งร้านแล้วรอลูกค้า แต่ต้องใช้เทคนิคการตลาดออนไลน์ และ SEO เพื่อเพิ่มยอดขาย สร้างความแตกต่าง และดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ หากคุณทำตามเทคนิคเหล่านี้ รับรองว่าธุรกิจหมูปิ้งของคุณจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง